สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง สตอรี่ชีวิตนะครับเนาะผมก็ ช่วงนี้อาจจะ พักแล้วก็หายนะครับ เนื่องจาก ติดโควิดเนาะนะครับโดยประมาณ สองหมื่นสามหมื่นนะครับ อ่า ก็บ่ได้อยากเป็นนะครับ แต่ว่ามันหัก มันหักมาพบเจอนะครับ ทางหน่วยงานเพิ่นก็ดีนะครับให้โอกาสแล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดีครับให้ที่พักอาศัยพักพิงแล้วก็ อ่าแยกจาก แยกจากหมู่เนาะนะครับ เพื่อมาพักผ่อนกักตัวสิบ แล้วก็เพิ่นเอาเลขทะเบียนประกันสังคมนะครับ ไปติดต่อทางบริษัทแล้วก็ทาง ทางโรงพยาบาลนะครับเอายามาให้ นะครับดูแลเป็นอย่างดีครับขอบคุณหลายๆนะครับหน่วยงานที่ดูแลนะครับแล้วก็ให้ที่พักอาศัยเนาะนะครับ ผมอาจจะหายไปจากคลิปนะครับช่วงนี้เนาะนะครับในการฝากติดตามช่องสตอรี่ชีวิตนะครับเนาะนะครับในการยังคงดำเนินการต่อเนื่องนะครับแต่ว่าช่วงนี้ขอพักผ่อนสักก่อนเด้อนะครับเนาะ นะครับ รักษาตัวให้หายดีกันนะครับจะพบกันใหม่นะครับเนาะจะได้กลับฝากติดตามนะครับอย่าลืมกันเด้อนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ